สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนางพรพิศเพชรเจริญได้ออกหนังสือเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่หนึ่งในวันที่สี่กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีระเบียบวาระการประชุมเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เอกสารระบุว่าตามที่ได้มีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปแล้วขอเรียนว่าจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกปีที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งในวันอังคารที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีณห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรชั้นสองอาคารรัฐสภาถนนสามเสนแขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร จึงเรียนมาเพื่อทราบและขอเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปประชุมตามกำหนดวันและเวลาดังกล่าวข้างต้นโดยมีระเบียบวาระการประชุมตามที่แนบมาพร้อมนี้ โดยมีวาระคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปฏิญาณตนในที่ประชุมก่อนเข้ารับหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จากนั้นเป็นการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ก่อนหน้านี้ ความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนางพรพิศเพชรเจริญได้ลงนามในหนังสือแจ้งสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวขอเชิญเข้าร่วมพิธีเปิดประชุมรัฐสภาวันที่สามกรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณห้องโถงพิธีชั้นสิบเอ็ดอาคารรัฐสภาซึ่งตามกำหนดการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดประชุมรัฐสภาและจะมีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตประเทศต่างๆประธานศาลฎีกาและประธานองค์กรอิสระเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คน พร้อมกับแนบคำแนะนำสำหรับสมาชิกสภาในพิธีเปิดประชุมทั้งขั้นตอนต่างๆและเครื่องแบบการแต่งกาย สำหรับวันที่สี่กรกฎาคมซึ่งเดิมวางไว้เป็นกำหนดวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาทั้งสองคนจนถึงขณะนี้ทางสำนักงานเลขาธิการยังไม่มีการทำหนังสือเชิญสมาชิกเข้าร่วมประชุมโดยมีรายงานว่าทางสภาจะขอประเมินกับสถานการณ์ความพร้อมในการเลือกประธานสภาอีกครั้งหนึ่งก่อนเนื่องจากขณะนี้ทั้งสองพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยังไม่มีความลงตัวในตำแหน่งนี้คาดว่าต้องรอการหารือของแปดพรรคการเมืองในวันที่สองกรกฎาคมและตามขั้นตอนสภาจะต้องทำหนังสือแจ้งสมาชิกให้รับทราบล่วงหน้าสามวันก่อนที่จะมีการประชุมและตามกรอบระยะเวลาตามระเบียบวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกต้องเปิดประชุมภายในสิบวันนับแต่วันมีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภา ซึ่งจะตรงกับวันที่สิบสองกรกฎาคมนี้ ก่อนหน้านี้งานข่าวจากพรรคร่วมรัฐบาลแจ้งว่าพรรคก้าวไกลได้ประกาศเชิญชวนแกนนำทุกพรรคเข้าร่วมการประชุมหัวหน้าพรรคแปดพรรคในเช้าวันที่สองกรกฎาคม และยังระบุอีกว่าการพูดคุยระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยจะยุติด้วยดีในเร็วๆนี้พร้อมกับให้ความมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมรัฐบาลจะยึดมั่นในผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนเป็นหลัก ก่อนหน้านี้ รายงานความเคลื่อนไหวจากพรรคก้าวไกลหลังจากทางพรรคได้แจ้งกับสื่อมวลชนยกเลิกกำหนดการเข้าหารือกับพรรคเพื่อไทยในประเด็นตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อช่วงดึกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ว่าหลังพรรคเพื่อไทยยังคงยืนกรานตำแหน่งประธานสภาในสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง ทำให้ยังไม่สามารถตกลงกันได้ว่าพรรคไหนควรจะได้โควต้านี้ รายงานระบุว่าแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการหารือทั้งแบบเป็นทางการและแบบวงลับมานานราวหนึ่งเดือนแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปในเรื่องดังกล่าวดังนั้นจึงยกเลิกกำหนดการหารือกับพรรคเพื่อไทยในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน และยังยกเลิกนัดหารือแกนนำแปดพรรคร่วมรัฐบาลในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย โดยหลังจากนี้จะต้องรอให้คณะเจรจาร่วมระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลหารือเป็นการภายในอีกครั้งก่อนจะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนต่อไป โดยคาดว่าการหารือร่วมกันระหว่างสองพรรคนี้จะต้องได้ข้อสรุปและเคาะชื่อบุคคลที่จะต้องเสนอดำรงตำแหน่งประธานสภาออกมาให้ได้ภายในสัปดาห์นี้เนื่องจากมีพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภาในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะมีการลงมติเลือกประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองคนในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ ขณะที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยได้เปิดเผยว่าได้รับแจ้งเลื่อนการประชุม แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายนออกไปก่อนเนื่องจากต้องรอการหารือระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยในตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรหลังจากพรรคก้าวไกลแจ้งเลื่อนการนัดหารือระหว่างคณะเจรจาพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยในการหาข้อสรุปในตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยมีรายงานว่าน
นางสาวภคมลหนุนอนันต์สสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคก้าวไกลแจ้งต่อสื่อมวลชนพรรคก้าวไกลกรณีการนัดหารือกันระหว่างแกนนำพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับข้อสรุปประธานสภาในวันนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายนขอเลื่อนออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนดหากมีกำหนดการใหม่จะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบในภายหลัง สำหรับการยกเลิกการประชุมสองพรรคครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้แถลงข่าวไม่ยอมถอยกรณีเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรขณะที่พรรคก้าวไกลได้ประกาศเปิดตัวนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกเป็นแคนดิเดตในนามพรรคก้าวไกล และคาดว่าแกนนำทั้งสองพรรคจะเจรจากันไม่ลงตัว อย่างไรก็ตามหลังจากเมื่อวานนี้
มีรายงานจากพรรคก้าวไกลถึงความคืบหน้าในการคัดเลือกบุคคลเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกล ว่าพรรคก้าวไกลมีความเห็นเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกในฐานะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเป็นประธานสภา โดยก่อนหน้านี้มีการเสนอสามคนได้แก่นายณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรค นายธีรชัยพันธุมาศ สสกทม และนายปฏิพัฒน์ ล่าสุดได้มีการเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์ขึ้นมาโดยคณะกรรมการบริหารพรรคไม่มีใครคัดค้านพรรคก้าวไกลจึงมีมติเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์เพื่อชิงตำแหน่งประธานสภา โดยในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้จะมีการหารือระหว่างแกนนำของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเพื่อหาข้อสรุปในการเสนอชื่อประธานสภาต่อไปโดยจะได้ข้อสรุปในวันดังกล่าวหลังจากนั้น ยี่สิบเก้า มิถุนายนจะมีการเสนอชื่อในที่ประชุม แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลและจะมีการแถลงข่าวในวันนั้น สำหรับนายปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือหมออ๋องเกิดวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมและเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีจากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นหมออ๋องได้เริ่มทำงานเป็นสัตวแพทย์ปฏิบัติการอยู่ สอง ปี รวมถึงการทำงานด้านพัฒนาเยาวชนและแก้ไขปัญหาสังคม ในสมาคมนักศึกษาคริสเตียนไทยระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายปฏิพัฒน์สันติพาดา ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขตหนึ่งพิษณุโลกโดยมีคู่แข่งคนสำคัญคือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมจากพรรคประชาธิปัตย์และอดีตสสสามสมัยในขณะนั้นโดยนายปฏิพัฒน์ได้รับคะแนนเสียง สามหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนคว้าอันดับหนึ่ง โดยมีคะแนนทิ้งห่างจากนายแพทย์วรงค์ซึ่งได้คะแนน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบสาม คะแนน
ผู้เจรจาหรือผู้ที่รับมอบหมายจากกรรมการบริหารไปเจรจาเนี่ยได้รับข้อเสนอของกรรมการบริหารเนี่ยไปเจรจา ความหมายก็คือว่าสมาชิกส่วนใหญ่นะครับเห็นว่าควรจะไปเจรจาใน มุมที่ได้รับมอบหมายจากกรรมการบริหารก็คือ สิบสี่บวกหนึ่ง ส่วนรายละเอียดนะครับผมจะขออนุญาต พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนซึ่งท่านอาจารย์ชูศักดิ์ในฐานะที่เป็น ประธานฝ่ายกฎหมายเป็นรองหัวหน้าพรรคอยู่ในที่ประชุมทั้งสอง ครั้งนะครับทั้งกรรมการบริหารด้วยทั้งที่ประชุมพรรคด้วยได้ร้อยเรียงเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรในมุมของทางกฎหมายเพื่อนำเรียนพี่น้องทราบต่อไปครับขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ
ครับ ท่านพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมได้รับมอบหมายจาก จากท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรคให้ช่วยมา กล่าวแถลง ผลการประชุม ของกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคเพื่อไทยในวันนี้ เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเด็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมขออนุญาตอย่างนี้ครับที่ท่านที่เคารพครับที่ประชุมคณะกรรมการบริหาร และก็ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรของพรรค ได้หารือร่วมกัน โดยมีความเห็นร่วมกันว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญ ที่จะต้องควบคุมกำกับดูแลการดำเนินการของรัฐสภา ให้เป็นไปไปด้วยความเรียบร้อย ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ประธานสภาต้องวางตนเป็นกลาง ทำหน้าที่ตอบสนองความต้องการของสมาชิก และพรรคการเมืองทุกพรรค ประธานสภานอกจากจะต้องดำรงความเป็นกลาง ต้องมีความรู้ความสามารถ ต้องมีประสบการณ์ มีวุฒิภาวะ และเป็นที่ยอมรับ ของทุกฝ่าย ที่ประชุมส, สภาผู้แทนราษฎร ที่ประชุมกรรมการบริหาร ได้รับทราบ ว่า คณะเจรจาซึ่งเป็นผู้แทนของพรรค ได้เสนอต่อพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคแกนนำไปแล้ว ว่า ขอเสนอใช้สูตร สิบสี่บวกหนึ่ง ซึ่ง ที่ประชุมสส ที่ประชุมกรรมการบริหารเห็นว่า สูตรนี้มีความเป็นธรรม เพราะคำนึงถึงความเสมอภาค ให้เกียรติซึ่งกันและกัน กล่าวคือ พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยควรจะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่ประชุมจึงเห็นควรยืนยันความคิด ในการกำหนดวิธีการคิดหรือสูตรดังกล่าว ต่อพรรคก้าวไกลต่อไป กล่าวคือก็คือยืนยันในสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง กล่าวคือเมื่อ ท่าน พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็สมควรที่จะมอบตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้กับพรรคเพื่อไทย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ